สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดลัคนาธนูเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอไนท์แม่หมอไนท์กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคลิป ทำนายรายสัปดาห์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ที่ติดตามแม่หมอไนท์ทุกๆท่านเลย เอาล่ะ ครั้งนี้แม่หมอไนท์ก็ใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ ในการทำนายดวงเนาะอาจจะไม่คุ้นตาแปลกตากันไปบ้าง แต่รับรองความแม่นยำเหมือนเดิมนะจ๊ะนะคะสำหรับ ใครที่รักคณาธนูหรือราศีธนูก็รับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน ใครที่อยากจะเช็คดวงแบบรายวันนะคะ แม่หมอไนท์ทำไว้ในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ดูได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอไนท์ก็กดเข้าไปตามกันนะเออ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดลัคนาธนูช่วงนี้เรียกได้ว่าสงบจิตสงบใจแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ พยายามนิ่งเข้าไว้ มีโอกาสทำบุญไหว้พระสวดมนต์อะไรที่เข้ามากระทบกระเทือน ชาวราศีธนูก็เฉยๆนิ่งไว้ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรปล่อยมันไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนเรียกได้ว่า ด้วยว่าชาวราศีธนูช่วงนี้เนี่ยไว้ใจตัวเองไม่ได้ไว้ใจคนอื่น เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีธนูจะจัดการเองทั้งหมด อะไรที่เข้ามาถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจราศีธนูนี่คิดแล้วคิดอีกนะคะ ถึงแม้จะดูปล่อยวางได้ทุกเรื่องก็ตามที ทีนี้นะคะ เรื่องของการงานชาวราศีธนูเป็นอย่างไร เรื่องของการงานชาวราศีธนูนึกแล้วนึกอีกคิดแล้วคิดอีกเหมือนจะชั่งใจนะคะ บางคนอาจจะมีแววกับการที่ต้องลาออกจากงาน อยากออกแต่ยังออกไม่ได้ยังติดนู่นติดนี่ตัวคุณเองรู้สึกลำบากถึงแม้จะวางได้ก็เถอะนะคะ เหมือนตัวเองหนีเสือประจระเข้แต่สิ่งที่ยังยึดเหนี่ยวไว้ก็คือเรื่องของการเงินนะ เรื่องงานเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คิดอะไรไว้ยังไม่ได้ลงมือทำ ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังติดกับที่บ้านนะคะ ยังติดที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผ่อนรถผ่อนบ้านนู่นนี่นั่น หรือว่าสิ่งจิปาถะทั้งหลายทั้งปวง กับชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นการเงินยังเรียกได้ว่ามีโชคไหมมีโชค แต่ก็ไม่ได้ใช้ว่าแบบมือเติบกันนะคะ เพราะว่าดูไพ่ที่ขนาบข้างเรื่องของการเงินเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะ ถ้าจะเสียเงินเสียอะไรก็เสียไปกับเรื่องของไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่ชาวราศีธนูเนี่ยเอ่ออยากได้อยากมีต้องการเสียมากกว่า ระวังเรื่องของการพนันไม่แนะนำให้เล่นนะคะ เอาล่ะ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ คนที่ยังโสดยังวนลูปกับตัวเองต่อไปนะคะ ยังมองไม่เห็นใครถึงแม้จะมีเข้ามา ก็ยังรู้สึกว่าเออยังไม่ใช่สำหรับตัวเอง ดูๆกันไปก่อนนะช่วงนี้คนที่ยังโสด คนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ประคับประคองชีวิตคู่กันต่อไปนะคะ อาจจะเจอเรื่องไม่คาดฝันเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาประเดประดังในช่วงนี้ เพราะฉะนั้น อะไรที่ดีเก็บไว้อะไรไม่ดีก็ปล่อยไป เพื่อนที่ดีก็เก็บไว้เพื่อนไม่ดีก็ปล่อยไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเตือนต้องบอกกับคนที่คุณรักด้วยเหมือนกัน นะคะ อะไรดีก็เตือนอะไรไม่ดีก็บอกกันไปเนาะ ความรักมันไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้สำหรับชาวราศีธนูทุกท่าน ได้แต่หลับตามองกับชีวิตและความเป็นจริงความเป็นไปกับชีวิตณตอนนี้นะ เอาล่ะ สุขภาพนะคะ สุขภาพระวังเรื่องของข้อเท้า ข้อเท้าไม่ค่อยดีนะคะ อุบัติเหตุ หกล้ม ทั้งหลายนะคะ ความซุ่มซ่ามทั้งหลายของชาวราศีธนูเอง สรุปโดยรวมในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่า ชีวิตแบบขึ้นลงแบบสุดๆเลยนะคะ เจอเรื่องทั้งเรื่องที่เข้ามาดี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอบอุ่น แต่ตัวท่านเองยังรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่มีนะคะ อย่าโลภจนเกินพอดี ถ้าใครคิดจะลงทุนต้องดูกระเป๋าตัวเองด้วย ต้องดูใจตัวเองด้วยว่าถ้าลงไปแล้วแล้วมันเสี่ยงแล้วมันเสียเนี่ย คุณจะรับได้หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิดีที่สุดเนาะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดลัคนาธนูในสัปดาห์นี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาของราศีที่ค่อนข้างสุดเหวี่ยงกันนิดนึงนะคะ ปล่อยได้ปล่อยวางได้วางความปล่อยวางในชีวิตนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ